ให้นึกถึงพระเดชหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย อยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ เราก็ได้อาศัยความรู้ของท่าน ทำตามท่าน ความสุขความสงบ ความบริสุทธิ์ ความสมหวังในชีวิตก็ค่อยๆทยอยเกิดขึ้น ทำให้เข้าใจเรื่อง บุญบาป กฎแห่งการกระทำการสร้างบารมีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตเรา ไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับท่าน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ มี เฉพาะธาตุธรรมพิเศษเท่านั้น จึงจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ นอกนั้นก็จะไปสิ้นสุดที่ นิพพานถอดกาย ก่อนหน้านั้นก็นิพพานไม่ถอดกาย แต่เป้าหมายสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเฉพาะ ธาตุธรรมพิเศษ จึงจะได้ศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ การที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้ จนกระทั่ง ถึงจุดที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิต และตั้งมโนปณิธานไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้น เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดนี้คือพระคุณของพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่ง เราก็จะต้อง ตอบแทนพระคุณท่านหรือประกาศเกียรติคุณของท่าน นอกเหนือจากธรรมปฏิบัติหรือการชักชวนแนะนำให้คนปฏิบัติธรรม รวมทั้งทำความดี ส่วนหนึ่งก็คือการหล่อรูปเหมือนท่านด้วยทองคำนี่แหละ ถ้านึกได้อย่างนี้เราก็จะปลื้ม ปิติใจ ว่าเรามีส่วนแห่งความสำคัญในการประกาศคุณของท่าน เทิดพระคุณท่าน ปัจจัยปิติมีสุข การระลึกนึกถึงภาพท่านในกลางกายมันก็ง่าย และการระลึกนึกถึงภาพท่านอยู่กลางกายเราเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะจะนำให้ใจของเราไปหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตุพระองค์ พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อเราไปหยุดณจุดเดียวกันกับที่ท่านหยุดและผู้รู้ทั้งหลายท่านหยุด มันถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถือเป็นความ สำเร็จในชีวิต อันสูงส่งยิ่งกว่า การที่เราได้รับลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆเหล่านั้น มากมายนักทีเดียว เมื่อเราไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับท่าน เราก็จะรู้จักท่านเพิ่มขึ้น จะซาบซึ้งถึงพระคุณท่านมากเข้า เมื่อเข้าใจท่านเพิ่มขึ้นจากการหยุดนิ่ง แล้วเข้าใจคำว่าหยุดนั้นเป็นตัวสำเร็จ ซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับ คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ใจนั้นเป็นธาตุสำเร็จ